สวัสดีครับ อยู่กับผมเนมมอนอในช่อง My Name is นะครับ ก่อนจะไปติดตามรายละเอียดในครอบจักรวาลกีฬาวันนี้ ผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามในช่องให้ด้วยนะครับ โอ๊ต ณัฐพงษ์ โพธิ์นพรัตน์ นักกีฬาวินด์เซิร์ฟทีมชาติไทยรุ่น RSX ชายนะครับ ได้เข้าร่วมการแข่งขันมุสซานาโอเพ่นแชมเปี้ยนชิพ 2021 ที่ประเทศโอมานระหว่างวันที่ 1-8 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งรายการนี้นะครับเป็นการ qualify เพื่อลุ้นโควต้าไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมส์ 2020 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ โดยการแข่งขันทั้ง 12 รอบ โอ๊ต ณัฐพงษ์ครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนำโด่งเป็นจ่าฝูง และการแข่งขันรอบสุดท้ายเมื่อวันที่ 8 เมษายนครับ ปรากฏว่าเจ้าโอ๊ตที่ลงแข่งขันแบบไม่กดดันมากนักเกาะกลุ่มครับเข้าอันดับที่ 3 โดยมีแต้มเสียรวม 20 ทำให้ณัฐพงษ์ครับคว้าแชมป์รายการนี้มาครอง พร้อมกับคว้าโควต้าไปแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ 2020 ได้สำเร็จด้วยนะครับ ทำให้ตอนนี้ครับทีมวินด์เซิร์ฟไทยนะครับคว้าโควต้าโอลิมปิกเกมไปแล้ว 2 คน ก็คือคนแรกเนี่ยก็คือทางด้านของโอ๊ต ณัฐพงษ์ โพธิ์นพรัตน์นะครับ ส่วนอีกคนที่ได้ไปก่อนหน้านี้ก็คือน้องดาวนะครับศิริพรแก้วดวงงามในประเภท RSX หญิงนะครับ แล้วก็สรุปรวมนะครับตอนนี้ทัพนักกีฬาไทยที่ได้ไปโตเกียวเกม โอลิมปิกนะครับมีทั้งหมด 21 คนเข้าไปแล้วนะครับ ผมมีเสียงสัมภาษณ์ของโอ๊ต ณัฐพงษ์ด้วยนะครับไปฟังกันครับว่าเขารู้สึกยังไงบ้างหลังจากคว้าโควต้าได้ไปแข่งขันโอลิมปิกเกมเป็นครั้งที่ 2 ครับ
ความรู้สึกหลังจากได้แชมป์ในครั้งนี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากครับที่สามารถ คัดตัวได้โควต้าโอลิมปิกครั้งนี้ครับ
กุญแจสู่ชัยชนะค่ะ
คืออันดับแรกคือการฝึกซ้อมและอันดับที่สองคือ ผู้สนับสนุนครับที่คอยช่วยผลักดัน ทั้งโค้ชทั้งเพื่อนนักกีฬาทั้งผู้บริหารสมาคมครับ
การเตรียมตัวแข่งในโอลิมปิกหลังจากนี้เป็นยังไงบ้างคะ
หลังจากนี้ก็หลังจากกลับไปก็ อาจจะมีการฝึกซ้อมที่หนักขึ้นครับผม
สำหรับเป้าหมายในโอลิมปิก 2020 ค่ะ
ก็ตั้งเป้าหมายแล้วก็ ขอติดอันดับ1 ใน 10ครับ
ฝากอะไรถึงแฟนๆกีฬาหน่อยค่ะ
ก็ขอฝากให้แฟนกีฬาชาวไทยครับช่วยกันเชียร์นักกีฬาทุกคนครับที่เข้าร่วมแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้ครับ
วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ